กราบสบายดีเด้อพี่น้อง นี่ก็พบพ้อกันอีกแล้วครับ ส่องสาวบัวไลพอๆกัน ยามเช้าๆพี่น้องเอ้ย เปิดออกมาก็เห็นเท้าเจย กับเสียมกับรถคู่หูนี่แหละพี่น้อง ไปไหนไปกัน ไม่ทิ้งกันก็บอกว่า วันนี้ก็พอๆกัน เปิดออกมาก็อยู่ป่าอยู่แล้วพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำใหม่อีกแล้วพี่น้อง เลาะหาน้ำใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย คันบ่หาก็บ่ บ่ได้กินพี่น้อง บ้านนอกคอกนา อยู่ทงไฮ่ทงนา คันบ่หาก็ บ่มีเงินซื้อกินพี่น้องเอ้ย เงินหาก็บ่มี ก็เลยแบบ หาหาน้ำใหม่หาเห็ดกินพี่น้องเอ้ย บ่ได้ ได้เข้าเมืองเขาดอกบ่มีเงิน เราเจอก็มีแต่ เลาะแต่ป่าหาน้ำใหม่นี่แหละเนาะเจยเนาะ มากับเฒ่าเจยสองคนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เลาะหาน้ำใหม่คือเก่าพี่น้อง ชีวิตบ้านนอกบ้านนาเฮา หาน้ำใหม่ กินไปวันๆพี่น้องเอ้ย บ่หาก็บ่ได้กินพี่น้อง บ่มีเงินซื้อกินบ่มีเงินซื้ออยู่ซื้อกินก็เลย เลาะหาหน่อไม้จังซี่แหละพี่น้อง ก็ ลงไร่ลงนาแล้วก็ ฮอดแล้วพี่น้อง ไปลุ้นไปส้มนำกันเลยพี่น้องเอ้ย ว่ามื้อนี้เฒ่าเจยสิ ได้หน่อไม้ใหญ่บ่มื้อนี้เนาะ ไป ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย พอแหลกแหกมานพี่น้อง
แต่เห็นแล้ว
เห็นแล้วพี่น้องเอ้ยนะ เจยสิเป็นคนเอาซับเอา หน่อไม้ป๊าดหน่อไม้หลายเลยพี่น้อง นี่ถ้าเพิ่นซับเล่งใส่อย่างดีพาเดือจั่วใส่ปลายมัน ได้เลยพี่น้อง
เนี่ยมัน
อุปกรณ์เฮาใส่หน่อไม้ เต็มนี้ก็จังเมื่อเฮากะ
เต็มอีก
เห็นอีกแล้วพี่น้อง
เราบ่เป็น
บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ยมาพอมาพอปุ๊บ ป๊าดพี่น้อง
มาสับเองสับเอง
ถ้าเจอสิสับเองว่าซั่น อนุญาตเด้อหกเนี่ยพี่น้องเอ้ย หกหกลายหกลาย
ยังอีกยังอีก
ก้อนนี่ก็มีพี่น้อง โอ้
ในตัวนี้ก็มี นี่ตามขากูก็มี มีแต่ตัวใหญ่
ถ้าเจอ
ทำถึงก่อน
ถ้าเจอจะเป็นคนสับพี่น้องเลย
เดี๋ยวทำถึงซะก่อน
ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้น เพราะน้ำใหม่ลายอะไรพี่น้อง ขออ่อนๆมันนะเด้อ
ก็แต่ลายปานนี้
สับเอาขออ่อนมันนะเด้อ เออ อืม อืมพี่น้อง
ขาเลย
เสียงดังจวดจวด
เอาออกให้เบิ่งเด้อ
เสียงออกให้มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย
โอ้
ปาด โอ้เอาอีกข้อนะ
จะเอา
ต่อเจอตื่นเต้นมานี่ พอทำไมใหญ่พี่น้องเอ้ย
เลย นี่ทรงสีได้ร้ายเลย
ส่งสีได้ลายไปสันเอาได้ลายก็เอาว่าเมื่อบ่หมดดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้เอาอีกแล้วพี่น้อง อืมเอา เอาซับรถซับรถไม่ต้องขุดลงไปเพราะว่าเขาสิได้ซ้อมคือเก่าเออ
ก็ต้องอดจวดเลย
อืมอ่อนจวดเลยล่ะ มาอีกแล้วพี่น้อง
นี
นั่นดิ่
อ่ะ
จำสิเอาหมดเลย
มีคนเอา
ยังมีอยู่ด้วยฮะพี่น้องเอ้ย สองสามอันข้างนั้นก็มีอีกนะ
เห็นแล้ว บนมันนี่
มนห่วยมนห้องพี่น้อง ลงกันนะลุนกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย ต่อเจอพออีกเลยพี่น้อง อันบักใหญ่เลยพี่น้องอ่ะ เบิ่งใกล้ๆ
เบิ่งใกล้เบิ่งใกล้
เบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย อืม อืม มันมาอยู่เลยพี่น้อง ไม่เริ่มออกลาย
นี่แหละนี่
เดี๋ยวสิสับเอาพี่น้องสับเอา คู่ขึ้นไปสับเอาทางเทิงผม ยืนวางเทิงพ้นจึงสับได้
นี่แหละ
อืมจึงสับพี่น้อง
ไป
สับอีก อืม
ทับบอกเขา
ขึ้นสับทางเทิงพ้น เออ สับมัน ว่าสิได้แต่ละอัน
นี่มันขาด
สับแล้วนะ
อ้าวบอกเลยขาดนี่
อืมสับรถบัด
อ้าว
มันเปลี่ยนทางเปลี่ยนที่เปลี่ยนทางพี่น้อง เพชรยังบัดนี่เอาเอาเอา เอาน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย สังเกตเสือเสือก็จนสิเป็น ยังหมดแหละขาดขาดซ้ำสิขาดพี่น้อง โอ้ ขาดเห็นหดขี้แห่ เห็นจะจากหลักแร้
นี่
ความขาดพี่น้อง ใส่ สองอันได้ก่อนนี่พี่น้อง ไปลุ้นกันไปเรื่อยๆอีกพี่น้องเอ้ย ขออีกเลยพี่น้องขอน้ำไม้โจดป่ะนี่ นี่น้ำไม้ของแสบพี่น้องเอ้ยตัวนี้นะ อ่อน นิ่มดี สองอันพี่น้อง เอาสามสี่อันสามอันแล้วพี่น้องเลยก่อนนี่
สามอันเด้อ
สบายดีพี่น้อง หาหน่อไม้คือเก่าพี่น้องมัน มาผลมาพอหน่อไม้โจด พอแกงเลยพี่น้องกอเดียว เราก็เอาหน่อไม้โจดไปแกง มันจะแซ่บ นี่ก็หน่อไม้โจดพี่น้องเอ้ย เจ้าบ่หาหน่อไม้โจดนะ เอาพี่น้องเอาเลยหน่อไม้โจด ของแซ่บอยู่แล้ว
แล้วบ่จัก บ่ยาวบ่จ้ะ
โอ้ย ยอดมัน เอายอดมัน กินละ ได้ออกมาเลยพี่น้องน้ำไม้โจด กอเดียว
เจ็ดหนอ
เจ็ดนอพี่น้อง นี่เขาก็แกงพอแกงเลยพอดี แกงเลยตัวนี้นอนี่ น้ำไม้โจดพี่น้อง ของแสบ ไปพี่น้องรุนกันไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย มันสิได้ลายซ้ำได้มื้อนี้
เปิดกล้องใส่
โอ้ยอีกแล้วพี่น้อง
อันบักใหญ่เลย
ยัง พี่น้องเอ้ยอันบักใหญ่เลยพี่น้องบัดนี้ จนสิซ้ำขาพี่น้องเอ้ย
หมุนเป็นหมุน
หมุนอย่างเดียวเฮาน่ะ
สำคัญบ่อยาก
ยังพี่น้องอันนี้นะเบิ่งได้พี่น้อง ปาดตก
โอ้ที่โท
ซ้ำกินมัน ยังอีกอันหนึ่งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าสิได้หรือบ่ได้ มันหก
ได้อยู่บ่ เอาให้ได้เอาให้ได้บัดนี้ ถ้าเบิ่งตัวนั้น ได้อีกแล้ว
เอาอีกแล้วพี่น้อง สับเอาเลย
นี่อันบักไง
เดี๋ยวเจอเอาไปใส่ถุงพี่น้อง ปาดยิงดีๆเดี๋ยวเจอ ตัวที่ซ้ำหนาเจ้าของ ไปพี่น้องรุ่นกันไปเรื่อยๆเต็ม พุละ กระสอบเฮาจังสีได้เมื่อพี่น้องไป ไปพออีกแล้วพี่น้องสองอัน มันบากใหญ่เลยพี่น้อง โอ้ลองสังเกตพี่น้องหมุนเข้าไปเบิ่งเดี๋ยวสิซับมาให้เราเจอถือให้เบิ่งพี่น้อง
ซับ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 
ถ้าซับนะพี่น้องมันหก ซับอีกแล้วพี่น้อง
อันบักใจเลย ได้แล้วได้แล้วอันนึงได้อันนะ
พี่น้อง สิบอกกันนานพี่น้องเลย ลำบากลำบนพี่น้องน้ำใหม่ครับ ว่าสิเอาได้ น้ำมันลายพี่น้อง ออกมาเลยพี่น้อง
ได้แล้วปออันบักใหญ่เลย
สีแมงๆนิดนึง อืม แล้วก็เอาไปทำ อีกอันหนึ่งพี่น้อง
ตัวนี้เห็นไง หมุนหมุน อะไรอยู่บ่น้อง
จะลำบากลำบนอ๋อ ก่อนทำไมพี่น้อง เกาะเกาะพี่น้องเกาะ เกาะจนหมดขาดเลยพี่น้อง สองอันพี่น้อง เสียงก็จนบุ่มหมดเลย เอาทำไมใหญ่พี่น้อง ออกมาลด เป็นที่เล็บ ลอยเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยแห้ง ถ้าเจอกับเมื่อยแห้งจนมานั่งผ่า
หน่อไม้นี่ตัวนี้ใหญ่
เมื่อยป่ะเจ๊
เมื่อย
เมื่อยมวนอยู่
มวน
มวนที่คนเห็นหน่อไม้มื้อนี้ จะไม้แม่ใหญ่พี่น้องเอ้ย
นี่นี่
เบิ่งหน่อไม้เฮามื้อนี้
นี่ตัวนี้นะ
ถือว่า ได้ หลายอหลีมื้อนี้
อ๋อมือนี้
นี่ หน่อไม้เฮา นี่อยู่ในอันถุงเฮา สองถุงพี่น้อง อืม พอดีสองถุงพี่น้องมื้อนี้
กระสอบมัน
พอดีพอดีเตรียมกระสอบแล้วคันใส่กระสอบกัน
บ่ได้ไล่ไปได้ซับ
เหลือสองถุง เมื่อย ผู้ ทางเข้ามาออกมาจากป่าน้ำไม้ เมื่อยแห้งพี่น้องมื้อนี้ แต่เย็นๆก็จังเมื่อพักผ่อนนิดนึง
โอ้เย็นเย็นเลยแค่นี้
จังเมื่อเขาก็ เขาก็ออกมา เลยได้สองพอดีเลยพี่น้อง
หน่อไม้นี่นะหน่อไม้โตนี่นะ
น้ำมันโจดในเฮาสิเมื่อแกล้งคนนี้
แซ่บ
เพราะว่าน้ำมันอันนี้มันอ่อนเด้พี่น้อง ต้มแป๊บเดียวเฮาก็แกงได้เลยหม้อโพดเฮาก็แกงเลยพี่น้องเลย
แซ่บ นี่
ก้อเดียวได้หาพี่น้องสาม สามสี่ห้าอัน
ตัวนี้คนละก็ เมืองไหม
เฮาก็สิแกงกินน้ำมันแซ่บๆพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวนี้ก็แกง
ให้น้องมีแกงให้กินอีกเอ้ยตัวนั้นต้มเจ้ย
ว้า
ข้าวซั่นก็
เสียดาย
บ่ต้มก็หมกตัวนั้นแซ่บ ง่ายสุดเลยพี่น้องเอ้ยตัว
นี่ตัวนี้นะต้มตัวนี้นะ ตัวนี้แกงหรือหมก
แบบนี้น้ำหมกเอา ใหญ่ๆซ้ำนี่น้ำหมกเอาพี่น้องเอ้ย
แบบนี้ก็
ยังจะอ่อนทอเจอเนี่ย ความใหญ่สำขา
ขาขาขา
เธอจะขา <laughs> มานี่เฮาก็สมาพักควรเลยพี่น้องเอ้ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ส่องสาวบัวไลเด้อพี่น้องเป็นกำลังใจให้สาวบัวไลท้าเจ้ยเด้อท้าเจ้ยเจ้ยเนาะ จะได้ล่าพี่น้องเลยพี่น้อง ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
สบายดีพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อแล้วเด้อบัดนี้ เมื่อยเมื่อยแห้งแล้วสิได้เมื่อ เมื่อด้วยรถ นี่ละสีแดงนะไปไหนไปกันน่ะอ่านกันจนว่า ไปอลี กบนาก็ไปอลีพี่น้องไป ไปแล้วไปเลยบัดนี้บ่ได้งอนกลับด้วยนะอ่านมันนะขาดจนเบิด ไปแล้วพี่น้อง